ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Road Test วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการเปิดตัวกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo 2026 รุ่นล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้มีความหรูหราและล้ำสมัยมากกว่าเดิม การกลับมาครั้งนี้ถือว่าเป็นการยกระดับตลาดกระบะในประเทศไทยอย่างแท้จริง เพราะ Toyota ตั้งใจออกแบบทั้งรูปลักษณ์ภายนอก ภายในรวมถึงสมรรถนะการขับขี่ให้เหนือกว่ามาตรฐานเดิมที่เราคุ้นเคย เมื่อพูดถึง Toyota Hilux Revo หลายคนจะนึกถึงความทนทานแข็งแกร่งและสมรรถนะที่ไว้ใจได้แต่ในรุ่นปี 2026 นี้ Toyota ได้ผสมผสานดีไซน์สไตล์รถยนต์ SUV หรูเข้ากับความแกร่งของกระบะทำให้รูปลักษณ์ใหม่ดูทั้งหรูหรา สปอร์ตและดุดันไปพร้อมกันกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ตัดกับไฟหน้าแบบเลดที่คมชัดและดูดุดันกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวทันสมัย เส้นสายด้านข้างของตัวรถเน้นความแข็งแรงแต่ไม่ทิ้งความสวยงาม กระบะท้ายถูกปรับให้มีความแข็งแรง รองรับการบรรทุกหนักได้ดีแต่ยังดูพรีเมียมด้วยชุดไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ Toyota Hilux Revo 2026 มีการเลือกใช้สีพิเศษที่ให้ความเงางามและหรูหรา โดยเฉพาะสีเทาอ่อนเมทัลลิกที่กำลังได้รับความนิยมในตลาดรถระดับบน เงาสะท้อนของสีตัวถังทำให้รถดูแพงและโดดเด่นมากขึ้น เวลาอยู่ในโชว์รูมจะสะท้อนกับแสงไฟสวยงามอย่างมีระดับ ภายในห้องโดยสารก็ถูกยกระดับใหม่เช่นกัน Toyota ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ขับขี่และผู้โดยสารมากยิ่งขึ้น ภายในตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบทำความเย็นแอร์และอุ่นเบาะ เพิ่มความหรูหราราวกับนั่งอยู่ในรถ SUV ระดับสูงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ มาพร้อมจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่แบบ Full LCD แสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน จออินโฟเทนเมนต์กลางขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพจากแบรนด์ชั้นนำ ให้มิติเสียงที่ชัดเจนและทรงพลัง รองรับการเดินทางระยะไกลได้อย่างมีอรรถรส แผงแดชบอร์ดถูกออกแบบให้ทันสมัย มีการใช้ไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสร้างบรรยากาศที่หรูหราและทันสมัย ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Revo 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ ที่ให้กำลังสูงและประหยัดน้ำมันมากขึ้น มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตร พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่พัฒนาใหม่ทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2WD และ 4WD เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองการเดินทางไกลหรือการลุยเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ให้ความนุ่มนวลมากขึ้นแต่ยังคงความแข็งแกร่ง รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีการขับขี่ในเมืองจึงสบายขึ้นลดแรงกระแทกจากพื้นถนนขรุขระได้ดีกว่าเดิม ขณะเดียวกันก็ยังมั่นใจเมื่อต้องลุยเส้นทางทุรกันดาร ด้านความปลอดภัย Toyota Hilux Revo 2026 จัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดมีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบแจ้งเตือนการจราจรด้านหลังเมื่อถอยออกจากซองจอด และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่และจอดรถปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงราคาจำหน่าย Toyota Hilux Revo 2026 ก็ยังคงแข่งขันได้ในตลาดกระบะเมืองไทย โดยคาดการณ์ว่ารุ่นเริ่มต้นจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 750,000 บาท ส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันและฟีเจอร์ความปลอดภัยเต็มรูปแบบ อาจมีราคาสูงกว่า1,200,000 บาท ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ Toyota ให้มาทางด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะ ภาพรวมของ Toyota Hilux Revo 2026 คือการยกระดับกระบะไทยไปอีกขั้นหนึ่ง มันไม่ใช่เพียงรถกระบะสำหรับการใช้งานบรรทุกเท่านั้น แต่ยังเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความสะดวกสบาย และสมรรถนะที่ครบครันเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งเป็นรถครอบครัวที่ใช้งานได้หลากหลาย สำหรับคนที่กำลังมองหากระบะที่ทั้งสวย หรูและขับดี Toyota Hilux Revo 2026 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามการเปิดตัวครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของ Toyota ที่ไม่หยุดพัฒนาและพร้อมผลักดันให้กระบะไทยก้าวสู่มาตรฐานระดับโลก